จะเป็นยังไง สวัสดีครับมาพบกับพวกเราในช่องน้องมากมีครับ นี้อยู่กับชายเปานะครับผม นี่ ครับ สุดน่ารักครับ ครับผมนี่น้องมากมีครับ เปาเปาครับ ครับกัน ครับกัน ครับเร็ว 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 นี่ครับ น่ารักมากครับผมนี่ชายเป่าครับ อย่า อย่า มาเร็ว เป็นเจ้าตัวนี้ครับอิ่มครับผมจะหลับครับ นะครับผม นี่ชายเป่าครับเป่า เป่าครับ เป่าครับ ดูอั่งเปาครับผู้ชู มายากลแล้วครับวันนี้ นี่นอนไปเป่านอนเออนอน นอนลงไป เออนอนลงไปนี่ครับ สั่งได้ด้วยครับผม ธรรมดาที่ไหนครับสั่งได้ทุกเชือกครับผมเนาะ นี่ น่ารักมากครับชายเป่าของเราครับ อายุสี่ขวบกว่าแล้วครับผม เป่าเบอร์ทึง เบอร์ทึง เบอร์ทึง ดูทำตาเหลือกเหลือก มีการมองหางตาครับชำเลืองหางตานะครับผม อืม นอนแล้วครับ นู้นเสียงร้องครับ อืม คือชายเป่าครับน่ารักมากครับ เอฟ ซี นี่ เป่าครับ เบนนะ มาเบนนะ มาเบนนะ มาเร็ว เบนมาจะถอยมาเอาหางฟาดติดนี่แน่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 เข้ามาดิเข้ามาดิ เข้ามาดิเข้ามาดิ ชายเป่าครับ หันมาเป่าหันมา หันมา หันมา หางฟาดครับ ชี้ยาทักทายครับผมอ่ะเพื่อนกันจับมือกัน จับมือกันดีกันนะดีกันดีกัน ดีกันจับมือกัน จับมือกัน จับมือกัน เอจับมือกัน จับมือกันดีกันแล้วครับนะครับผม นี่ครับ มากมีครับผม เล่นดินครับ ทาแป้งครับผม กินอิ่มมากครับวันนี้ ดูจากท้องแล้วตึงมากครับไปกินกล้วยเนาะ จากแม่แม่ เอฟ ซี ครับ <laughs> ชายเปาครับผม น่ารักมากครับ เอออ่ะเอาเปาเต้นอ่ะเอาเปาเอออ่ะอ่ะเอาเอออ่ะเอาเต้นอ่ะเอาเต้นอ่ะเออเอออ่ะเอาเต้นอ่ะเอาเอาเปา เอาเปาเต้นเลย เปาเต้นเลย เปาเต้นเลย เลยเลยเลย มีการหลอกล่อครับผมเนาะให้เข้าไปครับไม่เข้าไปหรอกครับผม ไม่เข้าไปหรอกครับผม ไม่เข้าไปหรอกครับผม ไม่เข้าไปหรอกครับผมชึงชึงชึงดูงาครับงานี่ ถือว่าใหญ่ครับเนาะช้างอายุแค่นี้ครับ อายุสี่ขวบกว่างาถือว่าใหญ่นะครับผม เราดูตอนโตครับ คิดละหล่อเหมือนกันครับนะครับ อาจจะไปทางพี่เป๊ปซี่ครับผม ส่วนมากมีน่าจะเหมือนชื่นใจครับ นี่ครับดูพ่อควาน ควาน <coughs> พี่เลี้ยงอั่งเปา จะพาอั่งเปาไปอาบน้ำครับผม ที่ นี่ชายเปาครับ <laughs> น่ารักมากครับผม เออครับ เยี่ย <laughs> เอ้ยอ่ะเปิดประตูครับ พังหมดอ่ะเปา เฮ้ย พังแน่ครับ <laughs> ดีครับครับ ดูครับเนาะ นอนเล่นครับ น่ารักมากครับอั่งเปาครับผม นี่ ประตูครับเล่นประตูครับ <laughs> นี่โดนดุครับเป็นไงล่ะเปา เปาเป็นไงล่ะ เจอดุครับ นิ่งเลยครับดูดูครับ ยอมที่ไหนแล้วครับ เอฟ ซี ดูครับ สุดยอดครับผมเนาะ เอฟ ซี หลายท่านมาอยู่คอกแล้วทำไมต้องล่ามครับคอกแค่นี้ปีนออกได้นะครับ คอกไม่สูงครับเนาะกลัวปีนไปหา ช้างใหญ่เขาครับบางครั้งกลัวช้างใหญ่ทำร้ายครับนะครับ ก็ต้องมัดไว้ เพื่อความปลอดภัยของช้างแล้วครับผมเนาะทั้งคนครับบางครั้งมีเด็ก วิ่งเล่นแถวนี้ก็กลัวน้องไป ทำอันตรายด้วยอะไรด้วยก็ผูกไว้นี่แหละครับ ครับผม อั่งเปาครับ น่ารักครับผมเนาะ เฮ้ยครับเจอคำสั่งนี่ถอยที่ไหนครับดู ฟังอยู่ครับแต่ไม่ทำนี่มานี่ก็ได้ <laughs> สุดยอดเลยครับ <laughs> สุดน่ารักครับอั่งเปาครับ อยู่ครับเอาขาเคลียร์ประตูครับเดี๋ยวจะโดนไม่เรียวครับผม โอ้ถ้าลมแรงไงต้องขออภัยเด้อครับนะครับลมแรงมากครับ นี่ มาแล้วควานมาแล้วครับ ตัวโตนะครับ เอฟ ซี หนาอ้วนหนาครับ หางยาวครับผม เอ้ยเบิ่ง เจ็บตา น้ำตาไหล <laughs> เดี๋ยวจะมากมี เดี๋ยวพากินน้ำครับไปไปดูเจ้าอั่งเปาอาบน้ำก่อนครับ เอฟ ซี นี่ครับ ลองบ่ถ่ายได้ถ่ายดีอยู่แต่อันนั้นมัน มันเฮาบ่ทันได้ตั้งกล้องก่อนไง นี่ครับ เดินครับอาบน้ำครับอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายครับผมเนาะดูมีการชำเลืองมอง นี่ครับ นี่ครับมีตึก ฮะ ไม่อะ เอ้ยไปเบิ้งละ ครับ นี่ครับน้องไข่มุกอีกหนึ่งเชือกครับสุดน่ารักครับผม นี่ช้างน้อยเยอะครับในนี้ครับ ไม่กลัวอั่งเปาไข่มุกกลัวอั่งเปาครับ ไปแล้ว ครับผม หิวน้ำดีปะ แล่นหาน้ำเลย นี่ครับอั่งเปาอาบน้ำครับ นี่ครับ กินน้ำแล้วครับผม ไปดูน้อง ไข่มุกครับ กำลังเล่นเลยครับผม ของช้างเยอะครับนะครับผมอยู่ในนี้ เยียบ ว่าเสียงดีไปตะลิน มันมีเสียงนี่ครับ ไข่มุกนะครับวันนั้นอยากเล่นกับมากมีครับ ปล่อยมากมีเดินเล่นก็จะเล่นด้วยกันครับนะครับผม ดูถอนหางตัวเองแล้วตะลิน มันคือเปลี่ยนอย่างนี้ น่ารักมากครับ <laughs> อืม ไอ้ยามาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วเอ้ยอาจับมือกัน ดีกันเอ้ย น่ารักมากครับน้องพังนะครับเนาะ น้อง น้องไข่มุกครับผม เป็นน้องพังครับ อีกหนึ่งเชือกครับน่ารักมากครับผมเนาะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในช่องน้องมากมีด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ